Tell me what you want, what you want, what you want. Tell me what you want, what you want, what you want. Tell me what you want, what you want, what you want. Tell me what you want, what you want.
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2023 Season 2 นะครับ วันนี้เป็นคิวของ Diamond Cup นะครับ เจอกับ มารายแห่งตูรินนะครับยูเวนตุสนะครับ ไป ลุย เราเปลี่ยนตัวเรียบร้อย สีแดงสิวะ เหมือนเดิมนะครับ ยูเว่ก็ชุดเดิมแผนเดิมนะครับ เอาครับไปเยือนยูเวนตุสที่อิตาลีนะครับ ในการอนยูไนเต็ดนะฮะจังหวะนี้นะครับ ฟานไดครับ เดินนำลูกทีมลงสนามเรียบร้อยนะฮะ คู่หน้าของยูเว่จะเป็นมอยส์คีนแล้วก็มิลิกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็การอนยูไนเต็ดครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนตัวนิดหน่อยนะครับ ไปยูเว่เริ่มเคลียร์ครับ บุกจากขวาไปซ้าย บัญชีดาเนโร มาที่ราบิโอ ออกไปให้ที่กัวดาโดครับ ค่อยๆขยับกันขึ้นมานะครับทางของยูเว่เอาแล้วครับเอาแล้วแม่เกือบนะครับ เกือบ วันที่ซานโดช้าครับ ออกมาที่คอสติก จิวฟันไดนี่โหวิ่งกวดมาแล้วนะครับ เปิดได้ด้วย เกียร์กันออกมาสวยครับ แล้วดีโก้โจต้าพาบอลขึ้นมา เข้ากลางไปให้บูโน่ บูโน่เห็นซ้ายว่างข้ามมาก่อนนะครับ ให้มาคาร์เลฟฟอร์ดแล้วมาแล้วก็มาคาร์เลฟฟอร์ดไม่ฟาวครับ จังหวะนี้เอาแล้วครับ ให้มิลิกออกมาให้คีน คีนเลี้ยงมาแบบนี้ก็เสร็จสิครับ ข้างในยังไม่ขยับนะครับจ่ายไม่ได้ อัดยาว คาริมเบนเซม่าวิ่งแล้วขยับแล้วถึงด้วยไม่ดีครับ กัวดาโดครับพาบอลขึ้นมา ถึงไหมล่ะ มันวิ่งเร็วเหลือเกิน จะวิ่งเร็วไปไหนล่ะ มิลิก พาบอลขึ้นมาครับ ออกไปที่ริมเส้นเข้ามาให้คีน คีนก็ไปริมเส้นอีกครับ แล้วก็เปิดเข้ามาแม่เล่นอะไรครับเนี่ยทางด้านของยูเว่ ทีที่32แล้วครับโอ้โหมันยังไม่มีโอกาสได้เงื้อเท้าเลยนะครับของเนกการอนยูไนเต็ดครับ โอ้โหพาบอลไปพื้นที่สุดท้ายไม่ได้เลยครับอ้าวแล้วมาแบบนี้อีกแล้วครับทางหูกองหลัง แล้วยังไงครับเนี่ยโอ้โหเดชะบุญ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น โอ้โหวิ่งถอยหลังกันหมดเลย โอ้โห เกือบไปละเกือบงานหยาบ ก็กดเปลี่ยนตัวมันไปเปลี่ยนตัวไหนก็ไม่รู้ขอก่อนละประตูแรกอะครึ่งแรกเนี่ย แรดฟอร์ดสวยมาแล้วเต็มข้อพุ่งพุ่งปัดทิ้งโอ้ยเวนเอ้ย ดูภาพชัดจังหวะนี้ครับทุกคน มาคัดแรดฟอร์ดครับเต็มข้อโอ้โหบอลมันไม่ออกซ้ายออกขวาเลยอะ พุ่งไปตรงตัว มา ดูขากินตอนนี้แหละ โอ้โหลูกเตะมุมนี้ไม่ทำงานมาหลายครั้งแล้วนะ ช่วงพักหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าผิดสูตรหลายรอบจบครึ่งแรกไปเลยครับทุกคนโอ้โห เอาครับทุกคนไปเริ่ม 45 นาทีหลังกันครับ มิลิกครับถูกเปลี่ยนตัวออกพอป็อกบาลงมาแทนนะครับเจอเพื่อนร่วมทีมเก่าอีกแล้วนะป็อกบา มาที่โรดี้ครับโรดี้ออกมาที่ทีโอเฮอร์นันเดส เฮอร์นันเดสมาให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเข้ากลางไปให้โรดี้ครับ สั้นๆก่อนครับจังหวะนี้ เกมบอลถ้วยนี่ประมาทไม่ได้ครับบูโน่แทงช่องนี้มาแล้วคาริมเบนเซม่ายิงข้ามคานครับโอ้โห พยายามทำกันมาเร็วนะครับแม่แต่ ยังไม่เป็นประตูนะครับดูภาพชัดจังหวะนี้ครับ เล่นกันเร็วๆไวๆนะครับแม่ อ้าวไปช้าครับ อ้าวโรดี้ก็ช้าอีกครับลายบิโอนฉกบอลมาแล้วมาแล้วครับมากัน3คีน หาบอลขึ้นมาคูลิบารี่ยังช่วยทีมไม่ได้เอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเป็นแผงแล้ว ออกขวาไปก่อน ปึ๊บ กำลังจะหมุนโจต้า turn ไม่ออกนะครับจังหวะนี้ ดานิโร่ออกมาที่ราบิโอนโอ้โหผิวหลบมาสวยครับ ทีโอเฮอร์นันเดสก็ยังไม่ได้ครับปั๊มบอลไม่ได้ครับจังหวะเมื่อกี้ อ้าวเข้ากลางมาแบบนี้ก็เสร็จสิครับ คืนไปก่อนสวยแล้วแรดฟอร์ดขวาโล่ง สวยมาก เพื่อนมายังวะมาแล้ว เรียบร้อย <laughs> สวนแบบไวๆนะครับ1 2 3นะครับเข้าพื้นที่สุดท้ายนะครับแล้วหักเข้ามาเป็นคาริมเบนเซม่าครับยิงเสาแรกครับโอ้โหเด็ดขาดเหลือเกินครับคิงคาริม ได้เปลี่ยนไหมเนี่ยตัวเนี่ยฮะ ต้องทำเพื่อทีมแล้วโอ้โหเสียบไม่ทันนะครับ นี่ครับทำเพื่อทีมครับเตะทิ้งไปเลย เปลี่ยน มาแล้วความสดอะ เบอร์นาร์โดซิลวาไม่ถึง อึ๊ดจะ พยายามจะเซตบอลกันนะครับยูเว่เอาแล้วดันสูงด้วย แล้วโรนัลโดที่เพิ่งเปลี่ยนลงมาใหม่นี่ความสดนะครับโอ้โหแซนโด เหี้ยอะไรวะ ขอ โหหลักเราไม่ดีเอาแล้วข้ามโอ้โหจบ90นาทีไปก่อนนะครับ 1-0นะครับ ออกไปเยือนทางด้านของยูเว่นะครับเอาชนะไปได้นะครับในการโรนัลโดเต็ดครับโอ้โหดานิโลครับ man of the match นะต่อไปครับในลีกนะครับเจอกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ <laughs> เดี๋ยวนะแล้วก็ ใน Global Challenge Cup ใช่ไหมเจอยูเว่อีกทีนึงโอเค ของรางวัลไม่มีด้วยโอ้ตังมีอยู่ 1,060 ซื้อใครได้ ดิโก้ซินวาเราก็ไม่มีตังเหมือนเดิมแต่ไม่ดีไม่เอาไม่ซื้อ ค่าพลัง ตัวทองก็จริงครับแต่ค่าพลังมันไม่ค่อยสูงไม่อยากได้หรอกโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอนัดต่อไปในลีกครับเจอบาร์เซโลนานะครับ See ya รักนะจุ๊บๆมอบ
Life, good nights, good friends, alright. Make a couple dollars from something I love to do right. Live my young life, grow old with some memories. Living each day with a good vibe energy. Tell me what you want, just take a thought and make it happen. The only way to live up in this life is with some passion.